สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ 5 มีนาคม 2567 นะครับลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับออกเวลาบ่าย 3 โมงนะครับบ่าย 3 โมง 45นะครับเมื่อวานนี้รู้สึกว่าเป๊ะเลยนะออก 3 โมง 45เป๊ะเลยนะ หลุดเลยเมื่อวานนี้ เลยไปหน่อยหนึ่ง ทุกที 3 โมง 48 49ก็ยังไม่หยุดเลยเมื่อวานนี้46หยุดเป๊ะเลย ให้8901หมดเลย มันออก562 64 62 64เลยนะครับอ่ะวันนี้เอาใหม่นะครับวันนี้เอาใหม่นะ หยุดเป๊ะอีกหรือเปล่าวันนี้การระยะให้ถูกๆหน่อยครับ ครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย กดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับ ลาวสตาร์นะครับเด่นเน้นบนนะ อันนี้บนนะครับเลือกเอานะ7890นะครับ ขอเลือกที่789นะ789นี้นะครับ สำหรับ789นี้ ขอเลือกที่7กับ8นะ7 7 3 3 7 7 4 4 7 7 5 5 7 7 6 6 7นะครับ8ก็เหมือนกันนะครับ8 8 3 3 8 8 4 4 8 8 5 5 8 8 6 6 8นะครับส่วน9นี่กับเป็น9กับ0นี่เป็นตัวรองนะ9กับ0เป็นตัวรองนะครับใครชอบก็จัดไปนะครับ9 0ถ้ามาก็3 4 5ล่ะ3 4 5นะครับคู่เขานะ3 4 5นะครับ ส่วนชุดวินนะครับ8 9 7 8 9 10 11 12นะครับ7 8 9 10 11 12ขอเลือก11 12 3แล้วกันนะครับ7ตัวนะ7ตัวนะ7ตัวครับ เอามาชมใกล้ๆเลยครับเนี่ยมาชมใกล้ๆเลยนะครับ เด่นนะครับเด่นขอเลือกที่ เด่นบนนะครับ7 8 9อยู่นะครับประมาณนี้ขอเลือกที่ อยู่ระหว่างกลางนะ พอเลือกตรงนี้นะครับ73 74ถ้า9มาก็93 94นะครับตามนี้นะครับที่เหลือนั้นเป็นตัวรองนะครับตัวรองนะครับชุดสายรูดสายวิ่งก็เน้นที่7นะครับ7นะครับรอง8นะครับตามนี้เลยนะครับ7กับ8นะครับตามนี้เลยนะครับครับเนี่ย7กับ8ครับบนนะเหมือนบนนะครับเน้นบนนะครับนี่แหละครับ7 8 9ครับตามนี้เลยนะครับลาวสตาร์นะครับ บ่าย 3:45 วันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ครับครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ